สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนี่รถไฟนะครับ เรามีรถไฟมาใหม่นี่ทุกคนโอ้ยแกะกล่องมา เรามีรถไฟนะครับ นี่ดูทุกคนดูหน้าตารถไฟสวยงาม มีลูกตาด้วยดิ๊กดิ๊กดิ๊ก น่ารักจังเลย นี่มีรถเครนพ่วงมาด้วยนะ แล้วก็ รถดั้มนี่รถเป็นรถดั้มนะ แล้วก็รถโม่ปูน สวยงามน่ารักทีเดียวนี่เดี๋ยวเรามา ทดลองกันเลยว่าไอ้เจ้ารถไฟคันนี้ นี่มันมีแม่เหล็กด้วยนะฮะเป็นแม่เหล็กต่อกันอย่างนี้ นี่เดี๋ยวต่อกันดู ปุ๊บนี่ไง ปุ๊บอ้าวเดี๋ยวปล่อยให้มันวิ่งดูดิ ไปเลยปูนปูนโอ้ยสุดยอดนี่ โอ้ยนี่ไปเลยรถไฟโอ้ยชนรถแล้ว ปูนปูนชิกชักชิกชักชิกชักปูนปูนโอ้โหเป็นไงล่ะทุกคน นี่สวยงามทีเดียวเลยโอ้ยลากไปแล้ว นี่ โอ้โหไปแล้ว นี่น่ารักไหมทุกคนนี่ ปูนปูน ปูนปูนชิกชักชิกชักชิกชัก โอ้ยติดแล้วติดแล้วติดแล้ว ตายสิโรบินพระเจ้าจอร์จมันยอดมาก เฮ้ยจิ๊ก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 นี่รถไฟปูนปูน ชิกชักชิกชักปูนปูน นี่แหละนี่แล้วก็ รถหกล้อนะครับ รถหกล้อชนไปเลยเรียบร้อย เฮ้ยกลับมากลับมา นี่ โอเคทุกคนไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆบ๊ายบาย